โอ้ จะเป่าคาถา
คำมอด พรคุณเดช
มหารวย
ร้องละครับ
โดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเป่าคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปีพบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ คนบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ มัวเสกคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา 10 เช็ค 1 2 3 4 เท โอ้ มัวเสกคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา เยี่ยมครับอาจารย์
โอเค คงมีโอกาสได้เจอกันอีก
เช็ค 1 2
แล้วเอาเพลงอะไรวะเนี่ย
บอกว่าอย่ามอนิเตอร์ล่ะจ้ะ
อย่าเหยียบขาคอยหัก
เดี๋ยวเหยียบขาข่อยนี่เนี่ยนี่แหละพอสำคัญมันนี่แหละมองนี่ ขาเจ้า
ชีวิตเมียฉัน
บ่มีขายืนเลยเด้
อ่า
เสิร์ฟหน้าเวทีนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับมากคือเก่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ในช่วงคอนเสิร์ตถึงจะมีมาฝากท่านแต่ตอนนี้ขออนุญาตมาหมอนอิงมาลูกมานะครับให้พี่น้องได้ทดลองใส่ลองเบิงเด้อนะครับกับสบู่สมุนไพรแท้ผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออน
พ่อจ๋ามอนิเตอร์ให้แน่
ครับ
แจกฟรี
แจกฟรีครับมีจำนวนจำกัดนะครับบ่ได้พบกันคู่กันกับยาวาเดอร์น้องพี่น้องนะครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณป้า
โอ้ยยานเหยียบ
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงมาน้องน้องกับเงินตราเป็นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยเงินเดือนก็น้อยมากไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่า เมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามัน แพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเปิดไฟหน่อยจ้า เปิดไฟ นาน ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเมื่อนี้อาซิซ่าจะน้อยหนึ่งเนาะนะครับเพราะว่าในการเดินทางของเราเราต้องใช้รถ ที่ตลอดทั้งปีนะครับตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นการเดินทางห้องบ่มีมือพักนะครับเช็คเป็นบางช่วงนะครับมือรถเสียอยู่ทู่ทางรถดินแดงก่อนสิลงเขานะครับก็เลยต้องกลับไปถ้อยกันของก็เลยมาสายจะต้องขอโทษขออภัยทางเจ้าภาพนะครับทางคุณแม่นายกด้วยคุณแม่ลำไยวันนี้นะครับทีมงานแขกผู้มีเกียรติสุขุสุคนเนาะนะครับเปิดไฟแล้วเปิดทำไมอุ๋งอิง
เปิดทำไม
กับผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มโสมโอทีครับดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
ปกติแล้วเราจะไหนขวดใหญ่ๆขวดละ
10 บาท
แต่มาวันนี้เราไม่
บ่ขายค่ะ
เราไม่
ขาย
ขายหรือไม่ขาย
เอาเพราะว่าบัวค่ะแล้วก็บ่ขาย
โอเครวมกันแล้วเป็นไม่ขายนะครับวันนี้เราแจกฟรีนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีอายุ
ไม่ขาย 18 ปีขึ้นไปค่ะ
เดินไปรับได้ที่บูธงานของเรานะครับจำนวนจำกัดพี่น้องครับอายุ 18 ปีเอาลูกขึ้นไปได้อีแมนเดอร์ผู้อยู่ใกล้ๆนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีดื่มแล้วติดอกติดใจในรสชาติ อย่าลืมไปที่
ร้านสะดวกซื้อค่ะ
มีตู้แช่เย็นๆนะครับกินแล้วจะแข็งชาติดีอย่าลืมนะครับใส่แก้วใส่น้ำโซดาใส่น้ำแข็งด้วยแล้วเติม เครื่องดื่มโสมลงไปจะได้